แทบจะเรียกได้ว่าเป็นประจำทุกปีที่บริษัทตรวจสอบบัญชียักษ์ใหญ่ของโลกอย่างดีลอยจะจัดทำวิจัยตัวเลขรายได้ของลีกฟุตบอลที่ติดอันดับโลก และก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายเมื่อบทสรุปของผลการวิจัย ยกให้ทีมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคว้าแชมป์ไปครอง ทิ้งห่างบุนเดสลีกาของเยอรมัน เจ้าของแชมป์และรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2013 ไปกว่า 1,000 ล้านยูโร 1 พรีเมียร์ลีก 2 บุนเดสลีกาแม้จะไม่แปลก แต่กับลีกที่มี 2 สโมสรยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาซึ่งอัดแน่นไปด้วยบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์กลับมีรายได้เพียง
Provat de fer el xut
แค่
similar al que fa Cristiano Ronaldo, aquesta trajectòria descendent, però
1,800 ล้านยูโร น้อยกว่าพรีเมียร์ลีกที่มี รายได้ถึง
la pilota no ha acabat de baixar. Amb la falta que ha picat Dani Alves, ja juga el Madrid, aquest és Marcelo.
2,900 ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยราว 116,000 ล้านบาท
Aguanta l'arribada dels seus companys, retalla al mig del camp Milito.
3 ลีกชั้นนำของโลกกับรายได้มหาศาล นั่นยังไม่นับรวมกับกันโชเซราของอิตาลีที่มีรายได้ 1,600 ล้านยูโร ลีกเอิงของฝรั่งเศสมีรายได้ 1,100 ล้านยูโร รัสเซียพรีเมียร์ลีกมาอันดับ 6 รายได้ทั้งปี 636 ล้านยูโร ขณะที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษลีกระดับรองจากพรีเมียร์ลีกรั้งอันดับ 7 ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 588 ล้านยูโร ส่วนเอเรดิวิซีลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ที่มีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 1995 ที่ชูโรงกวาดรายได้ไปเพียงแค่ 434 ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราว 17,360 ล้านบาท และที่ถือว่าผิดคาดเอเรดิวิซีมีรายได้น้อยกว่าซุปเปอร์ลีกตุรกีถึง 10 ล้านยูโร ผลวิจัยกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุผลในการตอกย้ำว่า แม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์โลก คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ แต่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษคือลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก